ครับ
ครับสวัสดีครับตอนนี้เราก็อยู่ที่
รู้รู้
หลังโรงเรียนโนนสูงครับประตูสองครับไอ้ประตูประตูสาม อันนี้ตรงขามบ้านกันนะครับ ฝนตกมาสักครู่ครับตกเอ่อประมาณบ่ายสองคือบ่ายสามเนาะบ่ายสามตอนนี้ก็ตกเวลาเท่าไหร่ตอนนี้บ่ายสี่บ่ายสี่โมงบ่ายบ่ายสี่โมงก็ ตกแป๊บเดียวครับโหงแผลบๆนี่ครับมาดูข้างนี้ครับนี่ ตอนนี้อาจนู้นครับน้ำขังเทศบาลก็มาดูแล คือมันขังกระทันหันนะครับ ทำโพสอะเออ
ครับ
เออไอ เนาะมันมันมันขังกระทันหันครับตอนนี้ก็ เอ่อเทศบาลก็มาดูแลการจราจร เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็ นี่ครับนี่ดูไอ้นายมันขับรถระวังด้วยระวัง ก็ระวังดาครับอยู่ที่หนึ่งครับ ว้าวโอ้โอ้ยว้าวว้าวว้าว น้ำกระเพื่อมครับผมว้าวนี่ก็อ้าวคนนี้ก็ตอนนี้ก็ระวังด้วยครับขับรถขับลาดานะครับตอนนี้หน่อยก็เจอกับบ้านฝนก็ ลินลินนิดหน่อยครับครับวันนี้ก็มารีวิวด้านหลังโรงเรียนโนนสูงศรีธานีครับตลอดหลังพิทักษ์น้ำโห่งครับครับสวัสดีครับ